ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมผมริวซ่ารัมโปนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกเน็ตอีกเช่นเคยนะครับผมทั้งหมดสี่จิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปสมัครนะครับผมให้ผมแนะนำนะครับให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับไม่มีเงินในโทรศัพท์นะครับ เพื่อกันที่มันจะดูดเงินนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ไปสมัครกันเลยนะครับ เบอร์แรกนะครับผมก็ดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจัน ห้าสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็โทรออกนะครับ เบอร์นี้นะครับผมจะได้เน็ตมาที่สองจิกนะครับผม ระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนะครับผมแล้วก็เล่นเกม อาร์ โอ วี ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ดู YouTube ก็ได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเบอร์นี้นะครับผม สำหรับคนนะครับที่ไม่เคยสมัครนะครับผมรับประกันนะครับ สมัครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับคนที่เคยสมัครแล้วนะครับผมก็ลองไปสมัครดูนะครับเผื่อจะได้นะครับ แล้วก็เบอร์ต่อไปนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเอา ดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็โทรออกนะครับเบอร์นี้นะครับก็จะเป็น โปรของเรานะครับผมเป็นโปรโมชั่นของเรานะครับผม แล้วก็ถ้าเราสมัครนะครับเราก็จะได้โปรกันรั่วมาด้วยนะครับผมแล้วก็อินเทอร์เน็ตอีกสองจิกนะครับระยะการใช้งานอยู่ที่สามสิบวันนะครับผมเบอร์นี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมใช้งานฟรีด้วยนะครับผม สำหรับนะครับผม เบอร์ที่ผมจะมาแจกนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผม